พร้อมปฏิบัติหน้าที่ ของสามี และเป็นบิดาที่ดีของลูก ถึงนายธงชัย นามรส จะได้ทำงาน เหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า สักปานไหน ก็ตั้งอยู่ในความอดทน วิริยะ อุตสาหะ เพื่อครอบครัว ด้วยดีเสมอมา แถมยังเป็นบุคคลที่ตั้งอยู่ในคุณงามความดี คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้การบริจาคสาธารณประโยชน์ อยู่เนืองๆได้ทำงานหาเลี้ยงชีพ และส่งลูกให้มีการศึกษา หวังจะได้พึ่งพาในอนาคต ข้างหน้า ซึ่งมีบุตร ที่เป็นสุดแสนรักแสนห่วง แสนหวงปันดวงตา เป็นบุคคลที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีเมตตา จนเป็นที่รักของภรรยา บุตรหลาน ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท มิตรสหายทุกคน วาระสุดท้ายของชีวิต ตามปกติแล้ว นายธงชัย นามรส เป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ด้วยการใช้ชีวิต เพื่อครอบครัว และสังคม ได้ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนานานับประการ เพื่อแสดงออกถึงซึ่งความรักความห่วงใยที่มีต่อภรรยาบุตรของตัวเอง และสังคม ยังผลให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าร่างกายอ่อนแอลง ประกอบกับโรคประจำตัวของตัวเองอีกด้วย คือโรคเบาหวาน ได้ทำการรักษามาต่อเนื่อง หลังจากที่ตรวจพบเป็นโรคเบาหวาน ภรรยาและญาติพี่น้องก็ได้พาไปเข้าตรวจรักษา และรับยามารับประทาน อยู่โดยไม่ได้ขาด จนเป็นเวลานานแสนนานพอสมควร ได้มีโรคแทรกซ้อนตามมา จนถึงวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช นายธงชัยนามรส มีการเจ็บป่วยกำเริบหนักถึงหมดสติ ภรรยา ญาติพี่น้อง ก็ได้พาเข้าไปตรวจรักษา ที่โรงพยาบาลบางนา1กรุงเทพพระมหานคร คณะแพทย์ ได้ทำการตรวจ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ทุกวิธีทาง เพื่อหวังจะช่วยให้นายธงชัยนามรส ได้ฟื้นและมีสติ คณะแพทย์ทางโรงพยาบาล ได้ทำการช่วยเหลือ ทุกวิถี จนหมดความสามารถ ที่จะให้นายธงชัย นามรส ได้กลับฟื้นคืนมาดูโลกอีกได้ต่อไป แต่ด้วยมัจจุราชแห่งความตาย ที่ไม่เคยปราณีใครต่อใครในโลกนี้ จนถึงวัน เวลาดังที่ เวลา 15:30 น.ของวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นายธงชัยนามรส ก็ได้สิ้นลมหายใจ จากภรรยาบุตรหลานญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายไป ด้วยอาการสงบ ดังคณะแพทย์ได้วินิจฉัย ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ที่โรงพยาบาล บางนา1แขวงบางนาใต้ เขตบางนา กรุงเทพพระมหานคร ดังพุทธพจน์ของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น สิริรวมอายุ 47 ปี 8 เดือน กับอีก 11 วัน จงไปดี เถิดธงชัย จงเป็นสุข อย่าได้ทุกข์ กังวล พะวงหลัง จงไปสู่สุคติอันจีรัง สิ่งเบื้องหลังอย่าได้ห่วงเฝ้าอาวรณ์ จง หลับเถิดหลับตาให้สนิท อย่าได้คิดถึงอะไรให้สับสน จงไปสู่สวงสวรรค์ชั้นเบื้องบน ภรรยา บุตร หลาน ญาติพี่น้อง ทุกๆคน ขอตั้งจิต อุทิศทาน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ที่นายธงชัยนามรส ได้ล่วงเกินท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ขอให้ท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ได้โปรดให้อโหสิกรรม แก่จิตวิญญาณ ของลูกหลานที่มีนามว่า นายธงชัยนามรสด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ที่นายธงชัยนามรส ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงจิตวิญญาณของนายธงชัยนามรส ไปสู่สุคติในชั้นสัมปรายภพข้างหน้า ด้วยเถิด โอกาสนี้กระผมก็ขอใคร่กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ได้โปรดยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณ ของนายธงชัยนามรสไปสู่สุคติในชั้นสัมปรายภพข้างหน้า1 นาที กราบเรียนเชิญครับ